สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และแฟนคลับของ Double Tap Beatbox หลังจากที่ on tour ทัวร์ทำงานทำงานทำงาน ก็ได้เลิกที่จะสอนเสียง beatbox แล้ว แล้วก็เสียงที่จะสอนวันนี้คือเสียงที่ถูกถามมามากที่สุดคือเสียงนี้ <laughs> ใจเย็นใจเย็นแป๊บหนึ่ง เรียกว่าเสียง crab scratch ครับ เสียง crab scratch เราจะต้องทำปากนี้ครับ ดูนะครับ เชิด อันนี้เป็นรูปปากปกตินะ ให้ทำงี้ ปกติ ปกติ ทำรูปปากแบบนี้นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ ทำรูปปากแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆดูดลมเข้า step ที่2ดูดลมเข้าอย่างนี้ ปกติงี้ดูดลมเข้า ดูดลมเข้าเสร็จ step ที่2แล้วใช่ไหมครับ step ที่3มาดูที่มือครับ ให้ทำมืออย่างนี้ ดูนะ ชบ ชึบ นิ้วโป้งประกบ ชบ นิ้วโป้งประกบ เห็นตรงนี้ไหม ร่องระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ ร่องระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้บริเวณนี้ เราจะเอาปากมาประกบลงครับ ดูนะครับ ร่องระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ เติมน้ำก่อนครับ ปาก ร่อง ดูด นี่คือเสียง crab scratch ครับ คราวนี้เรามาเพิ่มในส่วนของการทำจังหวะ ให้มันเป็นจังหวะขึ้นก็คือ แต่ก่อนเราทำแบบนี้ใช่ไหม คราวนี้เราทำเป็นแบบนี้ ทำให้มันมีจังหวะก็คือทำปากแบบนี้ครับ เหมือนเดิม แต่ให้เราพูดคำว่า ถูกคุถุด ถูกเอาปากธรรมดาก่อนนะ พูดคำว่าถูกกุดถูก ถูกกุดถูก เป็นธรรมดาครับ ฝึก beatbox มันต้องเลอทุกคนอ่ะ ถูกกุดถูก ถูกกุดถูก คราวนี้เราไม่ต้องออกเสียง ถูกกุดถูก ถูกกุดถูก สงสัยต้องเปลี่ยนชื่อจาก Double Tap เป็น Double เลยละ ถูกกุดถูกถูกกุดถูกถูกกุดถูก แล้วคราวนี้ก็ทำปากพร้อม แล้วก็ดูดลมเข้า ถูกกุดถูกถูกกุดถูกอันนี้เป่าลมออกถูกกุดถูกถูกกุดถูกเป่าลมออกถูกกุดถูกถูกกุดถูกดูดลมเข้า เป่าลมออกถูกกุดถูกถูกกุดถูกดูดลมเข้า คราวนี้เหมือนเดิมครับเอามือมาแปะ ทำไงถึงจะชัดเอาด้านนี้ก่อนละกัน เสียงนี้จริงๆพี่ก็ขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้ทาดามคราวนี้ก็มาดูกันว่ามันประกอบกับจังหวะได้ยังไงบ้างครับก่อนอื่นก่อนที่จะเริ่มเข้าจังหวะ ให้ใช้กลับไปดูวิดีโอ how to beatbox basic ของพี่มิตรโมชดารานะครับเขาจะสอน pattern เอ๊ะหรือสอนยังวะหรือยังไม่สอนอ่ะไม่เป็นไร ถ้ารู้เสียงจากของพี่มิตรแล้วให้ทำสลับอย่างนี้ครับกระเดื่อง hi hat snare hi hat กระเดื่องทำสลับนี้ <laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ กระเดื่อง hi hat snare ขอโทษนะครับ เอาใหม่เอาใหม่กระเดื่อง hi-hat snare แต่คราวนี้ให้เอาเสียง clap scratch นี่แหละมาแทนตำแหน่งของ hi-hat อย่างนี้ครับ แล้วก็ค่อยๆเพิ่ม โดยทำให้มันเป็น2ครั้งดูดแรงอย่างนี้นะ เหมือนถูกกระถูกกันแหละดูดเข้าแต่ทำเป็น2ครั้ง <laughs> ทำอะไร 3ทำอย่างนี้ครับ ให้น้องๆฝึก pattern นี้ไปก่อน วิธีการเอา crab scratch มาใส่กับจังหวะก็คือเอามันมาใส่แทนตำแหน่ง hi-hat แล้วก็เสียงนี้พี่บอกตรงๆว่าพี่ไม่ค่อยได้ใช้น้อยมาก เพราะปัญหาของมันก็คือว่า ความคล่องตัวเวลาจับไมค์ครับ ตำแหน่งในการจับเนี่ยคือมันต้องจับอย่างนี้ใช่ไหมแล้วไมค์มันต้องอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นพอพี่ทำ crab scratch เสร็จอะแล้วต้องเปลี่ยนมาจับเป็นไมค์แบบที่ถือ beatbox มันจะลำบาก เพราะฉะนั้นพี่เลยไม่ค่อยใช้ ประกอบกับจังหวะ แต่ว่าเสียงนี้ก็เป็นอีกเสียงหนึ่งที่ Amazing และสนุกดีคำเตือน อย่าฝึกขนาดปากแห้ง หรือมือแห้ง เพราะฉะนั้นการฝึกทุกครั้งให้ทำริมฝีปากให้เปียก ยังไม่พอ step 2คือต้องทำนิ้วให้เปียก แฮะ แฮะ แล้วคุณก็จะฝึกมันได้ Oh yeah. ขอบคุณครับ แล้วก็ คอยติดตามพวกเรานะครับได้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าสำหรับน้องๆ ที่ add Facebook พี่มาคือว่าพี่อยากจะแนะนำว่าถ้าอยากเรียน beatbox พี่แนะนำให้เข้าไปที่ Double Tap Beatbox Fanpage ใน Facebook เพราะว่าในนั้นเนี่ยพี่จะพยายามอัปเดตข่าวสารต่างๆ ระหว่างพี่กับมิตรเนี่ยแล้วก็รวมถึงวิดีโอสอนด้วย อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า มีคนถามถึงแอปพลิเคชันในการอัดเสียง เดี๋ยวไปเอามาให้ดูฮึบ คือโปรแกรมที่ชื่อว่า Loopy ไหนนะ ตัวนี้ดูนะ Loopy ปูปลี่ Loopy ปีลูปปูปลี่โป๊ะ มันเป็นโปรแกรมบน iPhone ครับ เอาไว้ใช้อัดเสียงเดี๋ยวจะขอ sample ให้ดูเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะ แล้วคราวหน้าจะทำคลิปสอน เดี๋ยวรอบหน้าจะมาสอนให้ดูนะครับ ว่ามันทำงานยังไง เพราะว่าหลายคนถามมาเหลือเกิน อย่าลืมเข้าไปใน Double Tap Beatbox Fanpage นะ เราจะทำการอัปเดตตลอด แล้วก็ขอบคุณมากที่ยังเป็นกำลังใจติดตามผลงานของพี่หมวดแวน จริงๆ พี่เป็นตำรวจจริงๆนะ หลายคนชอบถาม แต่จริงๆ พี่ยังรับราชการอยู่นะน้อง <laughs> แล้วก็มิตรโมชดารา หรือว่าพี่มิตร beatbox ของเรานะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม และอย่าลืม Double Tap <laughs>